ไม่บ่อยนะครับที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะมาชนะปีศาจแดงถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้นะครับเป็นสิ่งที่ยากมากครับทั้งสองทีมเสริมทัพกันได้อย่างน่าสนใจทั้งคู่นะครับ
สรุปผลวิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเบอร์ลี่ น้องใหม่ทางเราจัดให้ไปกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผลจบออกมาที่สเปอร์ชนะไปได้3-0ครับคู่นี้ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับในขณะที่สายสูงก็มาตามนัดด้วยนะครับรับทรัพย์คูณ2กันไปนะครับยินดีด้วยนะฮะ คู่ที่2ครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทางเราร่วมทางไปกับแมนซิตี้ผู้มาเยือนจบออกมาแมนซิตี้ชนะไปได้0-4นะครับคู่นี้ตกเป้าเข้าวินกันไปนะครับแถมสายสูงก็มาตามนัดไว้อีกนะฮะก็คูณ2กันไปด้วยนะครับยินดีด้วยนะสำหรับผู้ที่ตามมานะครับอีกคู่หนึ่งคู่ที่3ครับมายอร์กาพบกับบาร์เซโลนานะครับทางเราให้ลุยไปกับเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนานะครับ จะออกมาที่ชัยชนะมากมาย0-3ครับคู่นี้ตกเป้าเข้าวินตามระเบียบยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ตามมานะฮะคู่ที่4ครับสตุ๊ตการ์ทพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทางเราจัดให้ไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจบออกมาสกอร์บาเยิร์นชนะไปได้2-1นะครับคู่นี้ยกเจ้ากันไปขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็มาสู้กันใหม่นะฮะไก่พร้อมใจพร้อมเลยไปด้วยกันนะครับวันนี้
สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นที่เคารพรักทุกท่านมาพบกับเบียร์ไก่เซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางเรารบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆเป็นประจำทุกวันก่อนใครๆนะครับและสมาชิกท่านใดครับมองหาช่องทางรับชมลุ้นเชียร์ฟุตบอลแบบครบจบทุกลีก และความบันเทิงแบบครบวงจรนะครับปลอดภัยและใจดีมีทีเด็ดมาแจกฟรีๆเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนจากพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางนะครับ สนใจร่วมทางไปกับเรานะครับ add ไลน์มาที่ @beerks มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มนะฮะวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดคัดเน้นจัดไปประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมมีดังนี้นะครับวิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่ 1 ครับเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ 2 ทุ่มวิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่ 2 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอล 2 ทุ่ม 30 นาทีครับวิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่ 3 ครับน็องต์พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ตี 1:45 วิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่ 4 ครับเอสปันยอนพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ตี 2:30 นาทีครับวันอาทิตย์พิชิตฝันไปด้วยกันนะครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะฮะวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่แรกครับมาชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับรับการมาเยือนของแชมป์ FA ครับอย่างคริสตัลพาเลซนะครับประเดิมสนามเป็นเกมแรกของทั้งคู่นะครับสิงห์บลูเชลซีครับฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 4 ในลีกนะครับเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกพร้อมพ่วงด้วยฟอร์มอันสุดยอดในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกคว้าแชมป์มาได้อีกนะครับส่วนพาเลซเองครับก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับ คว้าแชมป์ FA ครับและ Community Shield มาครองได้เช่นกันครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะฤดูกาลที่แล้วคริสตัลพาเลซจบอันดับที่12ครับ Head to Head 5 เกมพบกันครับเชลซีชนะไปได้3ครั้งและผลเสมอกันอีก2หนนะครับ พาเลซครับไม่เคยชนะเชลซีได้เลยครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับลูกพี่จัดโจทย์มาให้ที่เชลซีดีกว่า1ช่วงตัวครับต้องบอกเลยว่าเชลซีช่วงนี้กำลังมาเลยนะครับฟอร์มดีมาต่อเนื่องครับเดือนสิงหาคมครับอุ่นเครื่องชนะเลเวอร์คูเซ่นไป2-0ครับและโชว์โหดในเกมที่ถล่มเอซีมิลานไป4-1นะครับส่วนคริสตัลพาเลซครับในเกมกับลิเวอร์พูลในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ครับก็ยันเสมอในเวลาได้อย่างน่าประทับใจนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายครับสำหรับเจ้าบ้านเชลซีฮะ แต่ยังไงครับเปิดลีกเกมแรกได้เล่นในถิ่นตัวเองครับแถมยังฟอร์มที่ร้อนแรงณปัจจุบันนี้อีกครับ ถึงแม้พาเลซจะยอดเยี่ยมครับแต่ไม่น่าจะเอาอยู่ครับขอฝากความหวังไปกับสิงห์บลูเชลซีมีเฮแน่นอนครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วครับจบอันดับที่15ในลีกครับ เป็นฤดูกาลที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลจบในฐานะรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ Head to Head แบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะคนละ2หนครับและผลเสมอกันอีก1เกมนะฮะ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เจ้าภาพจัดโจทย์มาที่ผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลดีกว่าเจ้าถิ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งท่อน 0.5 นะครับออกมาแบบนี้ขอบอกตรงๆเลยว่าไม่บ่อยนะครับที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะมาชนะปีศาจแดงถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้นะครับเป็นสิ่งที่ยากมากครับทั้งสองทีมเสริมทัพกันได้อย่างน่าสนใจทั้งคู่นะครับแถมฟอร์มช่วงปรีซีซั่นก็ต้องบอกเลยครับว่าดูดีทั้งคู่ครับสูสีกันมากขนาดนี้ขอกั้นใจสวนรองไปกับเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้คาบ้านแน่นอนครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับย้ายมาชมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเจ้าบ้านน็องส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับน็องส์ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่13ครับส่วนผู้มาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจบด้วยการเป็นแชมป์นะครับพ่วงด้วยแชมป์ยุโรปอีกต่างหากนะครับพบกัน5ครั้งหลังสุดปารีสชนะไปได้3หนและผลเสมอกันอีก2เกมครับน้องไม่เคยชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เลยนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้นะครับลูกพี่จัดโจทย์มาให้ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับ 1.5 ถึงจะแตะขอบฟ้าได้นะครับแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับน้องจะขโมยแต้มจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยการยันเสมอได้ทั้ง2เกมนะครับเหย้าและเยือนครับ แต่เห็นที่ครานี้ครับจะแตกต่างออกไปครับเพราะปารีสแซงต์แชร์กแมงชั่วโมงนี้จัดจ้านในย่านนี้แบบสุดๆครับแถมเจ้าถิ่นน้องครับเดินสายอุ่นเครื่อง5เกมครับผลงานแย่มากนะครับชนะไป1แพ้4นะครับบ่งบอกว่าสภาพไม่พร้อมต่างจากผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เตรียมทีมมาตั้งแต่รายการขับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับที่สหรัฐอเมริกาแม้จะไม่ได้เป็นแชมป์ครับแต่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีมากนะครับลากยาวมาจนถึงยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับกับสเปอร์ที่เกือบหลับแต่กลับมาเป็นแชมป์เฉยเลยนะฮะคู่นี้จึงขอฝากใจไปกับปารีสแซงต์แชร์กแมง2ประตูที่ต้องการน่าทำถึงนะครับคู่นี้แนะนำให้ติดสูงตามไปด้วยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4นะครับปิดท้ายกันที่ลาลีกาสเปนนะครับประเดิมสนามด้วยกันทั้งคู่นะครับกับเจ้านกแก้วเอสปันยอนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะฮะ เอสปันยอนจบอันดับที่14เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดครับจบในอันดับที่3เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ Head to Head ครับแอตเลติโกมาดริดชนะได้1หนนะครับและผลเสมอกันอีก4เกมครับเอสปันยอนยังไม่เคยชนะได้เลยนะครับพักหลังที่สู้กัน5เกมนะฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ ท่านเจ้าคุณ กันโจทย์ไปที่ผู้มาเยือนดีกว่าเจ้าถิ่น1ช่วงตัวใส่ปิ๊งนะครับต้องบอกเลยว่าแปลกใจนิดๆนะครับ ถ้าถามหาเหตุผลคงเป็นเพราะอันดับในลีกที่ห่างกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นแน่แท้ครับเอสปันยอนครับเตรียมทีมเดินสายอุ่นเครื่องผลงานยอดเยี่ยมครับพร้อมบวกสุดๆฮะในขณะที่แอตเลติโกมาดริดได้เตรียมทีมมาตั้งแต่คลับฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับเดือนมิถุนายนนู่นนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพร้อมแค่ไหนนะครับแต่1ช่วงตัวนะครับกับทีมที่แพ้ยากอย่างเอสปันยอนถ้าได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแพ้ยากสุดๆนะครับคู่นี้กันใจสวนลองไปกับเจ้าบ้านเอสปันยอนไม่แพ้คาบ้านแน่นอนนะครับ ทบทวนวิเคราะห์ฟุตบอล คัดเด็ดเน้นๆจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1นะครับอยู่ไปกับสิงห์บลูเชลซีมีเฮแน่ในช่อง1ช่วงตัว3แต้มชัวร์ในบ้านครับคู่ที่2ครับจัดสวนลองไปกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโอลด์แทฟฟอร์ดสู้ได้นะครับช่อง 0.5 ไม่คาบ้านแน่นอนครับคู่ที่3ครับร่วมทางไปกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแกร่งทั่วแผ่นนะครับ2ประตูที่ต้องการน่าทำถึงครับคู่นี้จัดใส่สูงทำงานติดตามไปด้วยนะฮะคู่ที่4ครับกันใจรองไปกับเจ้าบ้านเอสปันยอนนะครับแพ้ยากไม่คาบ้านในช่อง1ช่วงตัวไม่กลัวอยู่แล้วนะครับน่ายันไหวฮะจบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันนี้ที่เราคัดจัดมาให้ด้วยความตั้งใจนะครับให้เพื่อนๆนำไปเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจว่าจะลุ้นคู่ไหนทิศทางใดดีนะฮะลูกกลมๆข้างในมีลมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาใจช่วยทุกท่านเสมอนะฮะก่อนจากกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ไกเซอร์ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับและหากเพื่อนๆท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นที่ปลอดภัยมั่นคงมีครบจบที่เดียวพร้อมทีเด็ดมากมายมาแจกแต่กระจายเช้ายันดึกในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยแนะนำทุกปัญหาที่ท่านอยากรู้นะครับสนใจร่วมทางไปกับเรานะฮะแอดไลน์มาหาเราที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับและพบกันในกลุ่มนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีดูฟุตบอลให้สนุกนะครับวันนี้สวัสดีครับ